สวัสดีครับ
หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า
ครับผม
ดีค่ะ
หวัดดี
เจ๊นงโอ้ยคักดังคักอีหลีเนาะเลขเลขอิหยังก็ที่มาที่ไป
ทุกคนจ้ะ เลขลับมุกดาหาร
รับมุกดาหาร
ดังคักแม่นบ่
อืม
อืม
ดัง
ดัง
กี่งวดแล้วเจ๊นง
ฮ้วย งวดที่บอกนี่บ่
อืม
ครับผม
งวดนี้งวดที่สองจ้ะ
งวดนี้งวด
บ่ เพิ่นบอกนงมาน่ะสองงวด
สองงวดเข้าทั้งสองเลย
อืม
แม่น
เลขอิหยังก็เลขลับมุกดาหาร
แม่นจ้ะ งวดนี้งวดที่สาม
งวดที่สาม
ค่ะ
อืม
งวดที่แล้วได้หลายปอ
เพิ่นได้ห้าหมื่น
อ
อืม
งวดที่แล้วน่ะ
ืม
คันมันออกตัวตรงนี่แฮ่งสิได้หลาย ตัวที่เพิ่นเน้นน่ะ
ครับ
จ้ะงวดก่อนพู้นน่ะเพิ่นได้สองแสน
อืม
สองแสน
โอ้ที่มาสองแสน
แม่น เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ยอมเดะงวดนี้
เจ๊นงซื้อนำเพิ่นบ่งวดว่าหั้นเก้า
เออ
งวดว่างหั้นบ่ได้ซื้อนำหลายจ้ะ
สอง อืมได้อยู่แต่บ่ได้ซื้อหลายเนาะ
จ้า
งวดนี้สิเอาอีก
งวดนี้สิเอาอีกหั้นแหล้ว
สิเอาจักแสนจักล้าน
เพิ่นว่าเอื้อยบ่ยอมแพ้เพิ่นว่า เออ คันเอื้อยบ่ยอมแพ้ก็บ่ยอมแพ้เพิ่นว่าพอได้
อืม
พอโตพอได้ซื้อ อั่น ค่ายาให้แฟนโตว่าซั้นเพิ่นว่า เพิ่นเลยให้มา
อืม
ครับ
อืม
จ้า งวดนั้นนงก็บ่เชื่อเนาะ เพิ่นก็เอาฟาดซะนี่สองแสน
โอ้เสียดาย
งวดว่างหั้นนี่เข้าเก้าสองเสย บอกเก้าเก้าเลาว่า
เออ เอาเก้าสองเที่ยก็ยังว่า
จ้า
มันมักเป็นก็ยังว่า
ส่วนมากอ่าเขาเน้นเก้าเก้าเหรอครับเจนง
แม่นค่ะ คือเลา
อืม
อืม
คันได้มาตัวใดนี่เลาสิเน้นคักคักนี่ตัวเดียวเลย แต่ว่าตัวอื่นน่ะสิเป็นตัวรองหั้นนะ
ครับ เขาเลยได้แค่ห้าหมื่น
แม่นจ้ะ
อุ้ยห้าหมื่นก็ถือว่าหลายอยู่เลยเนาะ
ห้าหมื่นก็หลายอยู่
ครับสำหรับเรานะถือว่าหลายเนี่ยสำหรับเขาก็ไม่
แม่น คันออกตัวเน้นเลาได้ครึ่งล้านเนาะ ได้ห้าแสนพู้นแหล้วเลาว่านะ
อืม
เออ
โอ๊ย คันเอื้อยได้หลายเอื้อยสิปันใช้อยู่เพิ่นว่า
อ
อื
ื
ม
ม
อืม เพิ่นโลด เฮ้ย มันพลิกล็อกจั่งใดบุ ได้เก้าสอง
เอ้าเก้าเก้าก็ยังท้วงอยู่เก้าสองเที่ยนี่แต่เก่านี่มันมักหลอยเก้าสองเด้อก็ยังว่าน่ะเนาะ
แม่นจ้ะเอื้อย แม่น เอื้อยโบบอกอยู่มื้อนั้น
เออ เน้นไว้หลาย
มาตัวกันเสย
เอาแล้วทีนี้เขาส่งมาแล้วเขามันเป็นเลขคำนวณหรือว่าเลขมีที่มาใช่ไหมที่เราเคยถามกันเนาะ
แม่น ค่ะ เลขมีที่มาของเลาหั้นล่ะ
ครับเจ๊นงฝันบ้างไหมงวดนี้
งวดนี้นงบ่ทันฝัน แต่ว่ามักเลขทะเบียนรถ รถปิกอัป
อืม
เป็นหยังคือมักค่ะ
เพราะว่ารถร้างอีกแล้ว คันร้างยามใดมันออกยามนั้นแหม
โอ้ยจั่งแม่นห่างคือกันเนาะ
เออ ทะเบียนรถอะไรเจ๊นง
แปดหนึ่งศูนย์สาม
แปดหนึ่งศูนย์สาม
จ้า
แปดหนึ่งศูนย์สามทะเบียนรถ
แม่นจ้ะ
อันนี้คือมักเนาะ
มัก
แต่ว่าเลขลับไอ้มุกดาหารเขาส่งมาแล้วบ่
เลขลับมุกดาหารส่งมาแล้ว ส่งมาตอนสองโมงเช้านี่ล่ะจ้ะ
อืมเอามา
ส่งมา
คัดลอกแหน่บัดนี้เพิ่นสิมีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นมาแรงสี่เพิ่นว่า
โอ้
อืม
เพิ่นแรง เพิ่นว่าสี่ สี่หยังก็ได้จับเอาโลดว่าซั้น คือจั่งงวดว่างหั้นเพิ่นให้เก้า เก้าหยังก็ได้จับเอาเพิ่นว่า
อืม
ครับ
ค่ะ
งวดนี้วิ่งสี่เลยใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ
สี่มาแรง
สี่มาแรง
โอ้
ตั้งแต่สี่ศูนย์ฮอดอันนั้นน่ะ รูดเอาโลด แต่ว่ามักตัวใดจับคู่เอาก็ได้ เพิ่นว่าสี่
ครับ ก็คือว่าเป็นเอื้อยฮักเอาง่ายๆพี่สาว
แม่นจ้ะ
ครับเขาส่งมาให้เขาส่งมานี่เขาส่งมาตลอดเลยใช่ไหมเจ๊นงหรือว่าต้องเราต้องโทรไปขอก่อน
แม่น บ่ เลาส่งมาให้เลย
อืม
คันเลาได้เดะ เลาสิส่งมาให้เลย
อืม
ว่าแม่นบ่แม่นความเอื้อยว่าบ่
ครับเข้าอีหลี
มันเข้าอีหลีก็ยังว่า
อืม
อืม
เอื้อยไม่ได้โม้เดะเพิ่นว่า
อืม แต่ว่าเรา
งวด
อั่น
มาเข้าตัวรองเฉยๆเนาะเจ๊นงเนาะ
จ้า
ถ้าเข้าตัวเต็มก็ถูกหลาย
ส่วนมาก อั่น คนสิเน้นเก้าเก้าแม่นบ่
แม่น แม่นจ้ะ มันเลขบ่ได้กลับเนาะ
อืม
งวดว่างหั้นเนี่ย
ค่ะ
งวดนี้ก็มีสี่มีเก้าคือเก่า
อืม
เพิ่นส่งมา
เจ๊นงฝันบ่บัดนี้งวดนี้
ฝันว่า
คือบ่
ถัน ฝันบ่นั่น ฝันแต่หลายงวดแล้ว แต่ว่า
อืม
งวดนี้น่ะยังบ่ฝัน
อืมเพราะว่างวดที่แล้วเจ๊นงว่าฝันเห็นช้างเนาะ
จ้ะงวดนี้ แม่นจ้ะ ฝันเห็นช้าง
อืม
งวดนี้น่ะมิดจี่หลีหรือเป็นนำปวด อั่น แก้มนี่ก็บ่จักปอหมอว่า
บ่ ปวดแข้ว
อั่น หม้องนี้อักเสบว่าซั้นต่อมน้ำเหลือง
ถือจนปวดแข้ว
อืม
ลูกเลยว่าสงสัยโชคแล้ว
เอ๊อะ
โอ้ อั่น ซวยแล้วสิโชคแล้วแม่งวดนี้สิถูกคักคักเพิ่นว่า
เออ
เออ
ถูกคักคักว่าติ
แม่นจ้ะ
บัดนี้ อั่น เพิ่นเน้นให้บ่ค่ะว่าสิเป็นตัวใดหลักเก้า
หลักเก้า เพิ่นเน้นจ้ะ เพิ่นเน้นให้อยู่
อืม เน้นตัวใดน้อค่ะ
เพิ่นเน้นคักคักนี่คือเก้าสี่
เก้าสี
เก้าสี่
่
แม่นจ้ะ
สามตัวมีตัวไหนครับเจ๊
สามตัวนี่หนึ่งสี่เก้ากับศูนย์สี่เก้า
หนึ่งสี่เก้ากับศูนย์สี่เก้านี่
สี่เก้ากับศูนย์สี่
เออ
คือชุด
เก้า
ศูนย์เก้าสี่
สามตัว
ศูนย์เก้าสี่เว้าผิด
ศูนย์เก้าสี่
จ้ะ
อืม
อันนี้คือชุดสามตัว
แม่นจ้ะ
ตัว
แล้วมีตัวไหนบ้างครับผม
มีสี่เก้า กลับหัวขึ้นหัวลงนำเป็นหกสี่
ครับ
เก้าสี่หกสี่
จ้ะ ศูนย์เก้าสามสี่เก้าแปด แล้วก็ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์โอ้ยศูนย์ศูนย์จะมาอีกแล้วนี่
โอ๊ย ศูนย์ศูนย์นี่
อืมปราบเซียนเนี่ยได้ศูนย์ศูนย์เนี่ยเนาะ
บ่แน่
ออกเที่ยหนึ่งเนาะ
เนาะ
มื้อนั้นได้อยู่ศูนย์ศูนย์
จ้ะ
อืม
ท่าจนว่าหลายปี <laughs> เป็นสิบปีจั่งออก
ครับ
สิมาปราบเซียนเด้อ
หรือว่าสิมาศูนย์ศูนย์ก็บ่แน่เดะเนาะ
อืม
ไม่แน่นะครับ
จ้ะ เพิ่นวงไว้อยู่
อืมก็ไม่แน่เนาะโอกาสมาได้นะเจ๊นงเนาะ
จ้ะ โอกาส มีโอกาสมาได้
ให้เพิ่นยกให้เบิ่งแหน่นั่น
จ้ะ ยกเบิ่งเนาะ
อ่ะ ยกให้ดูหน่อยครับเจนงครับ
ตัวในวงกลมเด้อจ้ะ เป็นตัวเน้นของเพิ่น แต่ว่าอันดับแรกก็คือเก้าสี่หกสี่นี่ล่ะ ตัวเน้นคัก
อืม
จ้ะ เพิ่นว่าสี่มาแรง งวดนี้ยายบ่ยอมแพ้ดอกเอาจนได้ล่ะว่าซั้น
อืม
ครับ
เก้าสี่นะเนาะเก้าสี่หกสี่
จ้ะ ลับมุกดาหาร
อ่าค่อยเอียงมาทางพี่นำแม่บัดนี้ตัวเน้นนี่ตัวเก้าสี่แล้วก็อิหยังศูนย์ศูนย์ก็เน้นบ่
ศูนย์ศูนย์ก็เน้น
โอ้
เลขบ่กลับ
สร้างว่าแต่บัดนี้
จ้า
พี่น้องศูนย์ศูนย์ก็มี
แต่ว่าเอาเท่ากันก็ได้ เพราะว่าว่างหั้นยังออกตัวรองอะนะ
อืม
จ้ากันไว้ก็ดี
อืม
เราก็บ่จักว่ามันสิออกเต็มออกรวงคือว่า
คือกัน
เมื่อกี้ FC คอมเมนต์มา บอกว่างวดที่แล้วเขาถูกกันเท่าไหร่นะเจนง
โอ๊ย ถูกกันแสนอยู่เดะ
อื
FC น่ะ
ม FC ถูก
FC ถูกตัวกันแหม
เออ ที่เขาโทรมาหาที่เขาโทรหาเจนงอะเหรอ
เพิ่นได้เป็นแสน แม่นจ้ะ
ปาด
เพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่ตัวกัน โอ๊ย อั่น เจ้าก็เน้น เล่นหนักเนาะตัวกันน่ะ ฮ้วย ข้อยเล่นเท่ากันเบิดแหล้วว่าซั้นเลาว่า
เออ
ได้จักแสนก็
ได้เป็นแสนจ้ะ
โอ
FC เดะถู
อืม
้โอ้
กนะ
FC
บ่แม่นยายรักถูกเดะ
เอะฮักถือห้าทำห้าหมื่น
ห้าหมื่น <laughs> ผู้บอกถูกห้าหมื่นแหม
เขาไปทุ่มเก้าเก้าหลาย
เออ
จ้า ไปทุ่มเก้าเก้าหลาย แต่ว่า FC น่ะแกเอาตัวกัน
ครับ
เอาตัวกันน่ะ แกว่า โทรมาบอกว่าเจ้ถูกบ่ว่าซั้น ผมได้อยู่เดะเป็นแสนเพิ่นว่า
อื
โอ
จ้า
้
ม
FC ถูกแทนถูกตัวกัน
แล้วเจนง ไอ FC โทรหาเจนงหลายไหม
โทรหลายอยู่จ้ะ
<laughs>
สายไหม้เลย
สายไหมเลย
โทรจนสายไหม้
โอ้ คือคักแต่ละเนาะ ก็เป็นแนวทางนะ FC นะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อัน
งวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าอยู่ 92 29 เนาะ
จ้า
เอา
งวดนี้ก็คือสิบ่ได้นอนดอกเบิ่งทรง คันแม่นเข้า
เป็นจั่งใดสาย
เห็นปะ
สายไหม้
โอ้ต้องติด
สายไหม
คันถูกต้องติดต่อเจ๊นงเนาะ
อืมเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ออก
จ้า แม่นจ้ะเจ้า
เขาย่านปะ
บ่ เจ้าของเขา อั่น ว่า
ไม่อยากดัง
บ่อยากดังอยากอาย
โอ้อยากอาย
จ้า
แต่ไม่เป็นไรให้เจนงพูดแทน
อืม
เป็น
ก็ได้เนาะ
เป็นอยากอาย
เลาว่าย้านอั่นมันดังแรงมันสิอั้นมันสิซื้อได้บ่เลาว่า
อืม
อืมอยากให้
ฟ้าว
บัดนี้เจ๊นงมักตัวใดล่ะเจ๊นง
ยกก็ได้ครับ เอา
ใน
ฟัน
อีกสักรอบ
นี้บ่จ้ะ
อืม
ในเลข อั่น เลานี่
อืม
ยกเลยครับเจ๊
มักคือกันกับเลาเลยจ้ะ เก้าสี่
อืม เลขมักเลยแม่นบ่
มักแบบในวงเลาเลยล่ะ นงว่ามักอยู่
อืม เก้าสี่สี่เก้า
ค่ะ
หกสี่สี่หก
เป็นแนวทางนะครับ
อันนี้เพิ่นสิ
แล้วแต่วาสนา
ท่าฟังโค้งสุดท้าย.